ค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ดี Sky เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคนสบายดีกันไหมคะเดี๋ยวเรามาเปิดของขวัญวันแม่พร้อมกันนะคะ Hey guys, welcome to my channel. How are you doing? Today I'm going to unbox with the gift from the Mother Day of America. And this one I'm shopping with the Macy's. I do shopping from the online, you know. Um, I got no time to open the box, so today open together. This video I'm going speaking Thai and English together. My daughter, <laughs> she put the cream inside the bags. Look like she like a, I give you more present, mommy. <laughs> If my English not nice, I apologize for now, okay guys? Let's open the box together. What inside there? ถ้า โรสพูดผิดยังไงเราก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ลูกสาวก็จะมาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าใครติดตามโรสจะรู้นะคะว่าเออลูกสาวโรสนี่เป็นยังไงเนาะ แล้ว โรสจะมาเปิดกล่องของขวัญวันแม่นะคะ ในอเมริกาเนาะถ้าใครมีแบรนด์นี้อยู่ในประเทศไทยก็ ไปแวะไปชมกันได้นะคะ ถ้าใครมีเมซี่เนาะอยู่ในประเทศไทยก็ลองเข้าไปแวะไปชมกันได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเปิดกล่องให้ดูนะ ก็จะเป็น ตัวทำโดนัทนะ แบบมินินะคะอ่าเราอยากเอามาทำโดนัทให้ลูกนะ ตัวนี้นะ สามีก็แซว with the mini donuts อยู่นะ ว่า เอ้ย ของขวัญวัน แม่เนี่ย เธอสั่งแบบนี้มาเหรอ สั่งของในในครัวมาเหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าหุบปากไปเลย you ไม่ได้ซื้อให้ I แกก็ไม่ได้มามาซื้อให้โรสนะคะ เพราะว่า อ่า แกหมดเงินไปเยอะนะคะ กับงานศพเนาะ เพื่อนแกนะคะ โรสก็เลยไม่อยากไปกวนแกนะ เพราะว่าวันแม่นะคะ มันมีเดล ถูกอยู่แล้วนะคะ มีโปรโมชั่นถูกอยู่แล้ว This one I got the promotion from the Macy's, you know, with the Mother Day. Everyone know that have big discount. So that's why I do shopping online to get this one straight away. It's better I'm walking there. มันก็ ดีนะคะช้อปปิ้งออนไลน์ ยังดีกว่าเราไปเดินสวนคนเนาะช่วงนี้โควิดนะคะ This one Bella with the Bella brand, you know. And the last one, I like it, you know. I told my husband many times, get that for me. I like it. Get that for me. He said, I check it later. So I'm not wait for that. I'm order. This messy. You see, this one looks nice, you know, Bella. But everyone say, oh, it's cheap one. I don't know. But I like this style. I like them style, you know. บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ย ของถูกของโหลนะคะ แต่รถไม่ได้ชอบอย่างนั้นนะคะ รถชอบแบบสไตล์ของมันนะคะ เออ ก็ต้องเปิดกล่องเช็คก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันเสียยังไงหรือมันไอ้นี่ยังไงเราสามารถที่จะเอาไปคืนได้เนาะ Open and check first if they're not working can change that you know. They said have twelve each. เขาบอกว่ามันมีสิบสองชิ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นแก้วนะคะ อ่า And smaller is here. ถ้าได้ยินเสียงเครื่องตัดไม้นะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ This one, this motor. I like the color, you know. I, my family is gray color. I like it. I like them style. Bella.
And they give the instruction also. Twelve pieces มันมีสิบสองชิ้นนะคะที่อยู่ในกล่อง ก็เข้าไปอ่านดูได้นะ แต่ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษโดยทั้งหมดแนะนำนะ ให้ใช้อ่า English นะคะ Translate Scan เอาเนาะแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นไทยให้เรานะคะ เนี่ยราคาของขวัญวันแม่ ที่อยากได้และต้องซื้อเองนะ ถามว่าทำไมไม่ให้สามีซื้อให้โง่จังเลย ซื้อได้นะคะ สามีซื้อให้แต่ก็เกรงใจแกเนาะก็เลยไม่อยากไปรบกวนแกเนาะเราก็มีเงินอยู่นะคะ ตัวไหนเราสามารถที่จะซื้อออกมาได้เราก็ซื้อนะคะ ไม่รบกวนเงินแก เพราะว่าแกใช้เยอะนะ แกใช้เงินเยอะ พอสมควรอยู่ เดือนที่ผ่านมา Looks nice. I like it. My family is great. You see? I love that. Okay, guys, I just unbox today and then I just wanna show you this one I'm do online from Macy. If you guys love to shop with the Macy, good luck. And you can see with the big discount promotion, something like that. That mean good luck, you know. Thank you for watching my video. Thank you for like, comment, subscribe me. I hope you guys have a good day. ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ ติดตามและให้กำลังใจโรสกับเมลิน่ามาตลอดนะคะ วันนี้ก็มาเปิดกล่องของขวัญเนาะสำหรับตัวเองนะคะ วันแม่นะว่าเฮ้ยมันมันมีอะไรมั่งนะคะอ่าอยากจะแนะนำอะไรให้มั่งนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับมาดามคนไทยที่อยู่ในอเมริกาทุกๆคนนะอ่าว่าไปได้ของดีมาจากไหนไปได้ของส่วนลดมาจากไหนนะคลิปตัวนี้นะคะ อยากจะนำมาแชร์เสนอในอ่าสิ่งที่แบบดีๆนะคะ ที่มันเป็นประโยชน์อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ตัวนี้นะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย